สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิมเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิมเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ พิงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่1ของเรานี่เองนะคะ จะมารีวิวรถบ้านนะคะ มือเดียวนี่เลยนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ ๆ กันเลยทีเดียวนะคะสำหรับแฮชแบ็ก5ประตูประหยัดน้ำมันนะคะ แนะนำเป็นคันนี้ได้เลยนะคะ เป็นโตโยต้ายาริสนะคะ 1.2G นะคะ สีขาวนะคะ ได้เป็นปี 2015 คันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 359,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 เท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 6,000 ต้นๆนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถราคาถูกผ่อนสบายนะคะ ตัวท็อปสุดนะคะ รถบ้านมือเดียวนะคะ แนะนำเป็นคันนี้กันเลยนะคะ สีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นานๆทีจะเข้ามานะคะสำหรับคันนี้นะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูบอดี้เดิมๆกันเลยนะคะ รายละเอียดภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบสีเทานะคะ คุณลูกค้าโลโก้ตรงกลางนะคะ จะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ทะเบียนนี้เลยนะคะ 9197 นะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่อยู่ด้านล่างนะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นไฟตัดหมอกเช่นเดียวกันนะคะ มาดูรอบๆคันกันเลยนะคะ ในส่วนของล้อนะคะก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะยางปี 2021 นะคะ ได้แม็กขอบ 15 นะคะ ได้แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ในยางปี 2021 ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ ก็จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ ได้เป็นกระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ มือจับด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะคุณลูกค้า ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ ก็จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์นะคะ อีก 2 จุดนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ กล้องถอยหลังนะคะ ด้านหลังนี่สวยเลยขอบโครเมียมนะคะ ตัวท็อปสุดเลยนะคะ เป็นตัว G นะคะ มาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนนะคะ สปอยเลอร์นะคะ ด้านหลังแล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ หายากนะคะ ลูกค้าสีขาวสวยๆแบบนี้นะ นานๆทีจะเข้ามานะคะ เป็นโตโยต้ายาริสนะคะ 1.2G นะคะ ปี 15 คันนี้นะคะ ได้เป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 359,000 บาทนะคะ คุณลูกค้าบอกได้เลยว่าผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 6,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ คันนี้นะแฮชแบ็ก5ประตูประหยัดน้ำมันราคาถูกผ่อนสบายรถบ้านมือเดียวนะคะ บอดี้เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วกันสาดทั้ง 4 บานกันเลยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ ตัดด้วยสีดำกับตัวรถ แล้วก็ข้างล่างนะคะ ก็จะมีช่องใส่เอกสารมาให้ด้วยนะคะ กระจกพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็เป็นมาพร้อมกับปุ่มไฟตัดหมอกนะคะคันนี้นะ ปุ่ม push start นะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น CD นะคะ ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คุณลูกค้า เบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีดำแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับพรมนะคะ ได้เป็นพรมกระดุมเช่นเดียวกันนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะก็ได้เป็นพรมกระดุมนะคะ คุณลูกค้า คอนโซลด้านหน้าจะเป็นสีดำนะคะ คุณลูกค้าภายในตัวรถจะเป็นสีดำตัดด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางน่าใช้งานสุดๆเลยนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังนี่เลยนะ กล้องถอยหลังนะคะ กล้องถอยหลังแล้วก็กล้องหน้ามาให้พร้อมๆเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาแบบนี้เลยนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ มาพร้อมกับพรมนะคะ ได้เป็นพรมกระดุมสีดำนะคะ คุณลูกค้าตรงกลางมีช่องนะคะ วางแก้วน้ำมาให้นะคะ มาพร้อมกับกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังใส่เอกสารได้นะคะสำหรับคันนี้นะในส่วนของเบาะหนังนี่เลยนะคะ ดูแลง่ายทำความสะอาดง่ายมากนะคะ รถบ้านมือเดียวนะคะ คันนี้มีเพียงคันเดียวเท่านั้นเองนะคะ ออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะริ้วรอยต่างๆไม่มีเลยนะคะ คุณลูกค้าเจ้าของเดิมนะของเขาดูแลง่ายนะคะ ดูแลอย่างดีเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆเลยนะคะสำหรับ Toyota Yaris 1.2G นะคะ ปี2015 คันนี้นะคะ ได้เป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะ ภายในสีดำนะคะ ได้เป็นบอดี้เดิมๆนะคะลดราคาถูกผ่อนสบายนะคะ แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ ที่อยากให้ลูกค้านะคะ ใช้งานนะคะ คุณลูกค้าบอกได้เลยว่าคันนี้นะ ลูกค้า เป็นรถบ้านนะคะ มือเดียวย้ำอีกทีเลยนะคะ รถบ้านมือเดียวนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจซื้อสดนะคะ คันนี้นะไม่เสียแวตราคาเพียงแค่ 359,000 บาท ราคาเต็มๆเลยนะคะ ลูกค้าจบด้วยราคานี้เลยนะคะ ส่วนลูกค้าที่จะไฟแนนซ์นะคะ เราก็จะมี เครดิตดีนะคะฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะออกรถ0 บาทกับบริษัทเพชรยนต์เลยนะคะเอาโตโยต้ายาริสนี่เลยนะคะไปใช้งานกันได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะสวยๆ body เดิมๆแบบนี้เลยนะคะมาดูในส่วนของตัวน็อตกันบ้างนะคะคุณลูกค้าน็อตเดิมนะคะน็อตเดิมไม่ขยับรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะคุณลูกค้ายางก็ได้เป็นยางเดิมๆเลยนะคะมือจับแบบโครเมียมตัดด้วยสีเทาตัวรถสวยๆแบบนี้นะคะคุณลูกค้ามาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันเลยนะคะคุณลูกค้า ในส่วนของที่เก็บสัมภาระนะคะเขาก็จะมีถาดรองมาให้นะคะมาพร้อมกับอุปกรณ์ครบเครื่องนะคะ ยางอะไหล่เดิมแท้จากโรงงานนะคะแล้วก็ถุงเครื่องมือแม่แรงต่างๆนะคะจะมีพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสุดๆเลยนะคะ ข้างๆนี่เลยนะคะเขามีไฟส่องสินค้ามาให้ด้วยนะคะริ้วรอยต่างๆด้านหลังไม่มีเลยนะคะยางก็ได้เป็นยางเดิมๆเช่นเดียวกันนะคะตัวน็อตนะคะน็อตเดิมสีเดิมไม่ขยับเลยรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะน็อตเดิมสีเดิมไม่ขยับรอยเม็ดอาร์ตต่างๆโช้คก็เป็นโช้คเดิมๆเลยนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆของตัวรถนะคะยางไม่ขาดไม่ถลอกนะคะมาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะคะแล้วก็ไฟส่องป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ9197นะคะยังไม่พอนะมีที่ปัดน้ำฝนตกแต่งด้วยสปอยเลอร์สวยงามแบบนี้เลยนะคะรถบ้านมือเดียวนะคะสีขาวสวยๆ body เดิมๆแบบนี้นะคะลูกค้าเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะลองเข้ามาขับรถ test drive กันได้เลยนะคะเดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะคุณลูกค้าตามพิงมาเลยค่ะมาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะสังเกตได้จากตัวน็อตนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะแบตเตอรี่ก็ใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะตรงคานเลยนะคะสังเกตได้เลยนะคะคานเดิมของเขาเลยนะคะรอยแต้มสีเดิมแท้นะคะคุณลูกค้าสติกเกอร์มอกนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะคุณลูกค้าน็อตนะคะเป็นน็อตเดิมนะคะไม่ขยับเลยนะคะตรงคานนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง 1.2 นะคะภายในห้องเครื่องไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะมาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวากันบ้างนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะคุณลูกค้า ขอแบบนี้เลยนะคะแล้วก็รถของเรานะคะรับประกันแน่นอนนะคะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะมี warranty จากบริษัทอีก30วันด้วยนะคะก่อนที่ลูกค้าจะรับรถนะคะจะมีการเช็คของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์แอร์ไฟแบตเตอรี่นะคะคุณลูกค้าพวกของเหลวทุกชนิดเลยนะคะเราจะเช็คก่อนนะคะก่อนที่ลูกค้าจะรับรถแล้วก็มี warranty ให้กับลูกค้าอีก30 วันด้วยค่ะค่ะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะสนใจ
เป็นยังไงกันบ้าง
Toyota Yaris นะคะ 1.2G นะคะปี 2015 คันนี้นะคะได้เป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา 59,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 6,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานราคาถูกผ่อนสบายนะคะ แนะนำเป็นคันนี้ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ คุณลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นบอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านใดที่จะเข้ามาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ติดต่อมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 7043253 นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ติดต่อหาพิงเพชรยนต์ได้เลยนะคะ บริษัทเพชรยนต์มีรถให้เลือกมากกว่า 350 คันนะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถคันใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ แล้วพิงจะมารีวิวรถคันไหนให้คุณลูกค้าดูนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ